ติดสาว ไม่ค่อยกินข้าว ทั้งวันเพิ่งเห็นหน้า ไปอยู่บ้านสาวมาครับ ติดสาว ความรักเข้าตา ไม่อยู่บ้านอยู่ช่อง หิวโซมาละสิ เพิ่นเป็นบ่าวแล้วครับ <laughs> เว้าแล้วมามองหน้า เพิ่นเป็นบ่าว เพิ่นครบขวบแล้ว อุ้ย ยังบ่ครบขวบเนาะ เกิดวันที่ 11 ธันวา เอ้า เว้าพื้นละย่างหนี เกิดวันที่ 11 ธันวา ยังบ่ครบขวบ อันนี้บ่ไปเที่ยวไส กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน ยามมื้อคืนก็นอนเบิดคืน อันน่ะ มีการลู่ด้วยนะ เอาละเมอ <laughs> โอ้ย <laughs> ละเมอกินนมแล้วบัดนี้ โอ้ย พี่น้อง <laughs> แมวนอนละเมอ ดูดนมมับๆ เลย โอ้ย เป็นบ่าวแล้วเด้อ โอ้ โอ้ นอนละเมอ <laughs> เสียงดังแจ๊บๆ เลยพี่น้อง <laughs> ว้าย นอนละเมอก็เป็น นอนหลับครับ ว้าย มาแอบถ่ายจังซี่ก็เบิดหล่อเท่านั้นตั๊ว บ่มีหยังถ่ายก็ถ่ายแมวละเด้อพี่น้อง ครีเอเตอร์เบิดมุกแล้วล่ะ นอนหลับครับ ดูท่านอน หงายท้องปังงางเลยครับ ท่านอนเท่ๆ เปิดพุงนอนเลยครับ บ่มีหยังถ่าย ก็ถ่ายแมวแล้วครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ยายแดงบ่ได้ไปไส ฮ้อนหลาย บ่ได้ออกไปนาตั้งแต่มื้อเช้าพุ้นล่ะ ฮ้อน ยายแดงก็งัดจักรล้าง ว่าสิเย็บผ้าจักหน่อย ความฝันพังทลาย ยายแดงจักรโพงพัง จักว่าสิไปหาช่างใดแล้ว อยู่บ้านนอกเนาะ อยู่บ้านนอกเฮาหาช่างยากยากพี่น้อง บ่คืออยู่ในกรุงเทพฯ อยู่ในกรุงเทพฯเนี่ย เฮามีเบอร์โทรเนาะ ก็โทรหาเพิ่น แป๊บเดียวเพิ่นก็มา อยู่บ้านนอกจักสิไปหาช่างไสแล้ว อยู่กลางโคกอีกต่างหาก บ้านยายแดงอยู่กลางโคกเลย ห่างจากไอ้ถนนใหญ่ตั้ง 5 กิโล 6 กิโล เข้าในเมืองอีก โอ้ คิดยาก ยายแดงคิดยากว่าสิไปหาช่างใดมาซ่อมจักรโพงให้ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อ